One, two, three, come on!
Come on, come on.
สวัสดีครับ ผมบอยฟอร์ดโรบินนะครับ ผู้จัดการฝ่ายขายแล้วก็ผู้เชี่ยวชาญด้านผลิตภัณฑ์นะครับ มาพบกันอีกแล้วนะครับผม คลิปนี้เราก็อย่างที่เห็นนะครับผม ผมเสนอตัว Ranger เอ็กซ์ แอล Plus นะครับ ตัวนี้จัดแต่งหล่อจัดเต็มเลยนะครับผม ยังไงลองมาดูว่าคันนี้ตกแต่งอะไรบ้างนะครับผม รุ่นนี้นะครับ อย่างที่เห็นนะครับกระจังหน้านะครับ ก็จะเป็นกระจังหน้าทรง Raptor นะครับ สีดำนะครับ ลูกค้าเลือกเป็นสีดำนะครับผมไอ้ลูกค้าสามารถเลือกสีได้ตัวอักษรนะครับ ว่าจะเอาเป็นสีดำหรือสี แดงและแต่แต่ชอบนะครับ แต่ลูกค้ารายนี้เลือกเป็นสีดำนะครับผมผมว่าสีดำสวยดี แล้วตัวนี้ก็คือติดเพิ่มมาคือเพิ่มเติมมาคือครอบกันชนหน้านะครับ สีดำนะครับ ก็จะทำให้รถ ตัดดุดันกับสีขาวนะครับผม แล้วก็ตกแต่งด้วยรับกับคิ้วนะครับ ตัวนี้ ก็จะใส่คิ้วเป็นสีดำที่ที่ตัวไฟหน้านะครับผม เพราะว่าโคมก็สีดำทำให้รถดูมีความดุดันมากขึ้นนะครับ ตัวนี้ตัว เอ็กซ์ แอล Plus นะครับ ก็คือมันจะไม่มีตัวไฟตัดหมอกมาให้ อันนี้เราก็ใส่ให้ลูกค้าเลยนะครับ เป็นสี ดำมีขอบดำให้ด้วยนะครับ แล้วก็ดูมีความสวยงามมาก รถดูมีความหล่อดุดันไหมครับผม อ่า มาที่ด้านข้างนะครับผม ด้านข้างตัวนี้ ก็เป็นไปได้เลยต้องใส่ซุ้มล้อนะครับ ซุ้มล้อนี้ลูกค้าเลือกเป็นขนาด หก นิ้วนะครับผม พร้อมแบบมีหมุดนะครับ สีดำด้านนะครับ รับกับล้อแม็กนะครับ อ่า เป็นขอบ สิบหก ยางออฟโรดนะครับผม ก็ตัวลายแล้วแม็กเนี้ยลูกค้าก็เลือกเองนะครับ ไงก็ผมมีเลือกให้มากกว่า สิบ ลายนะครับ รถก็ดูดูมีความหล่อมากนะครับผม มาตัวไอ้เราก็ใส่เพิ่มเติมก็คือนี่มีใส่กันสาดข้างให้ด้วยนะครับ นี่เพิ่มความรถดูมิติขึ้นมากขึ้นคือเพิ่มตัวราวหลังคานะครับผม ตัวนี้ราวหลังคาใส่ให้ลูกค้าเลยนะครับ มาดูที่เพจของงานนี่ผมอยากให้ดูตัวนี้ นะครับ เดี๋ยวดูหน่อยนะครับ ตัวนี้เป็นรถ Open Cab นะครับ เปิดกว้างเนาะนี่ ตัวนี้ก็ ใส่ ตัวสครับเพจกันรอยกันลายให้ด้วยนะครับผม อ่า ตัวนี้เบาะหนังนะครับ เบาะหนัง ลูกค้าเปลี่ยนเป็นเบาะหนังนะครับ ตัวนี้เป็นเบาะหนังเดินด้ายสีแดงนะครับแต่สีแดงนะครับผม อันนี้ก็ลูกค้าสามารถเลือกได้ส่วนมากก็เป็นสีแดง สีน้ำเงิน สีเทาอย่างเงี้ยครับแต่สีแดงก็ดูมีความเป็นสปอร์ตนะครับผม ส่วนภายในที่บอกคือ ตัวหน้าจอเป็นหน้าจอ ตัวนี้ผมเปลี่ยนหน้าจอเป็นหน้าจอทัชสกรีนขนาด สิบ นิ้วนะครับ เป็นจอ Android นะครับผม สามารถเชื่อมต่อบลูทูธดูหนังฟังเพลงได้ในจอนี้ได้เลยนะครับผม นี่นะครับ ผมติดตั้งกันเลยนะครับ นี่หล่อๆเลยนะครับ พร้อมติดตั้งจอแล้วก็ยังใช้งานตัวปรับเครื่องเสียงที่พวงมาลัยได้อยู่เหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้ตัวพวงมาลัยก็เป็นพวงมาลัย power แบบไฟฟ้านะครับ ที่ Ford ให้มาในทุกรุ่นนะครับ ตัวนี้ก็จะมีน้ำหนักเบาและมีความแม่นยำมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับ เห็นภายในนะครับหล่อๆนะครับ นี่ เอ็กซ์ แอล ที อาร์ เอ็กซ์ แอล Plus นะครับ ราคาที่ หกแสนหกหมื่นสามพัน ได้แบบนี้เลยนะครับผม อ่า มาทั้งส่วนของ ด้านท้ายนี่พันท้ายนะครับ ก็หล่อไม่แพ้ด้านหน้าเลย ตัวนี้ลูกค้าเลือกเป็น อ่า roll bar แบบออฟโรดนะครับ เป็นเหล็กอย่างดีนี่ครับ ตัวของ Outlander นะครับ หล่อมากนะครับ มีความสามารถ roll bar แบบนี้สามารถใช้งานได้จริงนะครับผมเอาก็วางของได้นะครับ แล้วก็พาดของได้ยึดของได้นะครับ ก็จะมีเหล็กอย่างดีนะครับ ผมตัวนี้นะครับ อ่า ที่พูดซ้ำไม่ได้เลยก็คือนี่อ่ะมีครอบไฟหน้าแล้วนะครับ ก็จะมีครอบไฟด้านท้ายให้ด้วยนะครับ ตัวนี้ก็จะได้เข้ากันเพิ่มความดุดันไปอีกอย่างหนึ่งอ่า ตัวตัวนี้ เอ็กซ์ แอล Plus ตัวนี้ไม่มีกันชนท้ายมานะครับ ในเมื่อมันแต่งออฟโรดมาแล้วเป็นกันชนเหล็กหมดแล้ว ก็จะไปได้ก็คือต้องใส่กันชนเหล็กเหมือนกันนะครับผม พร้อมห่วงลากจูงด้วย สีแดงนี่คอนเซ็ปต์มันหล่อไหมครับ สีแดงสีแดง นี่ก็ไฟเราก็ใส่ให้ แล้วก็ตัวนี้ก็จะมีตัวกล้องมองหลังเลยครับกล้องมองหลังน่าจะอยู่ด้านล่างนี่ตัวนี้ติดตั้งนี้ครับ ใส่กล้องมองหลังให้ด้วยนะ นี่ครับหลังมองด้วย นี่ซ่อนไว้ หล่อไหมครับใช้งานได้จริงนะ ลูกค้าสามารถลากจูงได้เลย ผมว่าคุ้มมากนะครับ ราคาที่ หกแสนหกหมื่นสามพัน ดูแล้วครับ ด้านนี้ไปก็อันนี้ใส่ฝาครอบตัวถังน้ำมันด้วยนะครับนี่ก็ดูแลด้านข้างนะครับผม ถ้าลูกค้าท่านใดนะครับ อยากได้แบบนี้นะครับผม ราคารถที่ หกแสนหกหมื่นสามพัน นะครับ ก็ลองมาติดต่อที่ฟอร์ดลพบุรีเลยครับผมแต่งหล่อแบบนี้หรือต้องการแบบไหน ลูกค้ารายนี้ไม่อยากได้สติ๊กเกอร์ขอแบบอย่างนี้ดีกว่าครับแล้วแต่ชอบสติ๊กเกอร์สามารถลูกค้าก็เลือกได้มีหลายลายนะครับ หลายแบบอยากได้แบบไหนก็ที่ฟอร์ดลพบุรีมีแคตตาล็อกให้เลือกเลยนะครับผม ก็ถ้ายังไงก็ลองมาชมดูนะครับ แล้วก็ดูคลิปนี้แล้วก็อยากสนใจยังไงก็สอบถามตามเบอร์ที่อยู่ด้านล่างนี้เลยนะครับผม วันนี้ผมบอยฟอร์ดลพบุรีก็ขอลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวดูคลิปหน้าว่าผมจะมีรีวิวรถไหนอีกนะครับผม วันนี้ก็สวัสดีครับ